อุ้ยทำไมมันหลวมอ่ะ <coughs> ซัมมีแหละทุกคน
เนี่ย
พนะ พนะแปลว่าอะไรพนะ
พนะ โอ้โอ้โอ้
ทุกคนนี่อะไรไม่รู้เขาเรียกแมลงอะไรนะ
พนะ แมงจีซอน
แต่ผมไม่ท้องเสียผมกินนะแมลงอะไรนะ
แมงจีซอน ล่าสุดตอนแมงจีซอนจิ้มซอสอันมะเขือเทศ เกิดไปหรอ
กินอร่อย
อะไรนะ
จบที่โรงพยาบาล
อย่ากินเยอะนะคะแมงอ่ะ ใครท้องไม่ดีอ่ะ
เมื่อกี้อะไรเข้าไปดู ที่คุยสัมภาษณ์บ้างครับ
ยังให้ อุ้ย
เอ้า
หามเลย โทรศัพท์ลอยเครื่องอ่ะ
ไม่ได้เอา iPad มาไม่ได้แชร์เฟซส่วนตัวเลย
iPad อยู่ไหนล่ะ
โอ้
มีแบตไหม
อยู่นู่นเลย อยู่ในรถของซัน
หรอ
ใช่ทิ้งไว้ในรถ
โอ้โห ระเบิดใจหัวเด้อ
ไม่เบื่อหรอก
FC ให้สั่งป้ายไฟแล้ว
ได้นอนแล้วครับผม
ล่าสุด แฟนคลับสั่งป้ายไฟเหรอ ป้ายไฟเอสพีเหรอ
แมน คุณมีป้ายไฟแล้วนะคะเดี๋ยวจะสั่ง
คนภาคกลางเอิญอย่างนี้พี่น้อง บ้านเฮาเอิ้น บ้านเราเรียกแมงจีซอน ภาคกลางเอิญแม่งอย่างเอา เดี๋ยวเสิร์ชดู
พ่อ ฝากโทรหาพ่อหน่อย
เนี่ย พี่พ่อกลุ่มนะคะ
พ่อให้พ่อ
ให้ไปคุย โทรศัพท์แป๊บนึง เรายึดไลฟ์สด พระเอกไว้ก่อน พระเอกบอกว่าอร่อยแต่บอกว่าอย่าจะกินเยอะเดี๋ยว ท้องไส้ไม่ดี
ซันโทรไปเอาเป็นเครื่องนี้ปุ๊บครับลูก
ทำไม
สองมาตรฐาน
ทำไมอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้ทุกคนเข้าไปดูใช่ไหมครับขอบคุณครับ พ่อนะซันโทรไปฮัลโหล ว่าไงว่าไงอยู่อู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 
เหรอ
พอใช้เครื่องนางเอกโทรไปว่าไงครับลูก
<laughs> อ้าว ลูกสาวเนาะ ลูกสาวโทรไปเนาะจ้ะ ล่าสุดทุกคนจะโพสอะไรในด้อมระวังนะพ่อเข้าด้อมแล้วนะนี่ไงพ่อโทรมาแล้ว
โห หมื่น ใช่
อืม
บอกแม่เราบอกแม่บอกแม่เลยบอกแม่บอกแม่เลย
อันนี้ขอบคุณแม่ปั้น
โทรไปหาเขาโทรไปหาเขา หนูไลฟ์สดอยู่โทรหาเขาก่อน โทรไปบอกแม่ก่อน
บอกเอิญแมงจีซ้อนให้กัน เอิญคือกัน แต่ไม่เคยกินไม่เคยรู้
อันนี้คือมันต้มเหรอ
เอาไหม
แต่เมื่อก่อนชอบกินมากเลยแต่เช้าๆไม่ค่อย กินช่วงแบบบ่ายๆอะไรเงี้ย วันนี้นะตรงๆนะผมชอบพี่ดีเจนางฟ้าพูดมากเลย มันทำให้มองว่า เราก็มีแง่ที่เรามองว่าเรามองข้ามในจุดที่มันรู้สึกว่า อยู่ในจุดนี้แล้วอะ ใครมีหน้าที่การงานอะไรของตัวเองก็ทำหน้าที่การงานตัวเองให้ดีที่สุด ใช้ชีวิตในหน้าที่งานตัวเองให้ดีที่สุดถ้าใครมา ทำให้รู้สึกแย่หรือว่า ให้มองข้ามแล้วในพี่นางฟ้าเขาพูด
ในมุมของเขาอ่ะเขาพูดในมุมของ
คือเขาเป็นคนนอกอ่ะเขาเป็นคนนอกที่เป็นเหมือนผู้ชมที่ดูเราอ่ะแต่เขาพูดแบบนี้มันทำให้รู้สึกว่า
อ่าใช่ อือฮึ
เออก็จริงอ่ะเชื่อว่าเขาเป็นดีเจเขาคงต้องเจออะไรอย่างนี้แน่นอน
อือฮึ
ต้องเจอคนที่ชอบเขาไม่ชอบเขามันมีทุกคนแหละคนชอบหรือไม่ชอบ เหมือนคนพิมพ์มาว่าเขาเนี่ยเวลาเขาไลฟ์เนี่ยเขาต้องมีวิธี ทางออกเขา
อือฮึ
มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีพลังขึ้นนะเขาพูดดีอะทุกคนใช่ไหม พูดดีนะเขาบอกว่าอะไรนะ ถ้าคิดว่าเป็นก้อนขี้หมาก็คือมองข้าม
อืม
เพราะว่ามันไม่มีใครที่ดีหรอกอยู่ๆแล้วมาพูดให้ทุกคนเสียใจว่าคนนู้นคนนี้มันนั่นแหละ พูดจริงอ่ะ
คืนนี้พ่อกับแม่มาหรือเปล่าคะน้องซัน ที่จริงนะแพรอยากให้มานะแต่ว่าสงสารพ่อเขาขับรถ คือตั้งแต่มาเขาดาวนะโอ้โหแบบใจมากอะยอมรับมากนับถือเลยพ่อแบบ กะจะมาสบายลูก พ่อก็อยากมาเขาดาวแหละเนาะ พ่อในความเป็น ครอบครัว วัน เขาดาวใครก็อยากอยู่กับครอบครัว
จริงๆแล้วอ่ะ เขาดาวเป็นงานลิเกด้วย แต่หมายถึงว่าทีมงานบางคนก็รับงานไปแล้วอ่ะ แล้วก็ เอาตรงๆทุกคน ที่ผมมาตรงเนี้ย ไม่ใช่ว่าถ้าตรงงานกับลิเกตอนนี้ก็คือลิเกผมมีสองอย่างครับ บางทีมีน้องพีรยาคือนางเอกของผมที่อยู่กับผมประจำอยู่แล้วแล้วก็ ทีมพ่ออย่างเงี้ยพ่อเขารับก็แบบมีรับแบบไม่มีซันด้วยและมีซันด้วยแต่ทุกคนก็อยากจะให้ซันไปละ ในคณะของซันอะแต่ซันถ้าตรงซันต้องไปลิเก เพราะว่านั่นคือจุดบ้านของซันจุดของแต่ณตอนเนี้ย เราเคลียร์คิวโดยที่ซันก็บอกพ่อว่าพ่อเรารับไปที่เรารับเอาไว้ เพราะว่าณตอนเนี้ยเราอยากจะลองมาทำอะไรตรงหมอลำซิ่งให้มันสุดมากกว่านี้ก่อน แต่ไม่ใช่ว่าพอเต็มที่แล้วจอยไม่ครับเราเดินตรงนี้แล้วก็คือไปไปมาๆทุกคน แต่อยากให้ทุกอย่างตอนเนี้ยมันมีอะไรดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นหมายความว่า เรายังไม่ทำโชว์อะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆทุกคนได้เห็นเลยมันยัง
อันนี้เราเพิ่งเริ่ม
ใช่เพิ่งเริ่ม
ยังไม่สตาร์ทเครื่องเลย
คนมาบอกว่าโอ้มาตรงนี้แล้ว ลิเกไม่ต้องแล้วไม่ มันแขนงเดียวกันทุกคน ถ้ายังไม่รู้ว่าผมจัดตารางไงอ่ะจะเพิ่งแบบอย่าเพิ่งพูดแบบเนี้ย สงสารหนูบ้าง
<laughs> ตอนเย็นเอาตอนเย็น พูดถึงงานตอนเย็นดีกว่า เป็นงาน
ตอนเย็นเหรอ
เป็นแบบวินเทจ
พี่
สไตล์แบบวินเทจแคมปิ้ง
เหมือนเขาไลฟ์ให้ไปดูบรรยากาศล่อมแล้วนะที่ตอนนู้น ที่เราไปงาน พระราม2อะ ที่พี่ยุ้ยจัดอะทุกคนได้เห็นบรรยากาศบ้างแล้ว
ใช่ แล้ววันนี้จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ก็จะเป็นปีแรกที่พระเอกได้มาร่วมงานปีใหม่ของพวกเราเป็นปีแรกคือไลฟ์เนี้ย มันแพรยกให้ทีมงานอะ ยกให้ทีมงานมีความสุขกันนะคะเพราะว่าเขาเหนื่อยกับเราเขาเหนื่อยกับการทำงานมาทั้งปีแล้วตั้งแต่หลังปีใหม่มาเนี่ยเขายังไม่ได้กลับบ้านกันเลยเขายังไม่ได้ไปแบบอยู่กับครอบครัวอะไรเต็มที่แต่วันนี้เดี๋ยวเราจัดให้ก่อนจัดให้ ทุกคนได้มีความสุขกันในองค์กรก่อน นะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คือปล่อยให้กลับบ้าน2 วัน16และ17 แล้วในไลฟ์รอบนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของการไลฟ์สด คือแพรวทุ่มให้ทุกคนหมด รางวัลจับฉลากอะไรเงี้ยคือให้เขาได้เต็มที่กัน
อืม
ให้เขาได้เต็มที่กินอะไรเงี้ยคือกินแบบเท่าที่คุณกินได้อะมึงจะกินจนอ้วกก็เชิญค่ะ ในวันนี้ก็จะเป็น ในกลุ่มแบบ ครอบครัวเน้นพูดคุย เน้นพบปะแบบเปิดใจคุยมีอะไรคุยกันสมมุติว่า ในระหว่างการทำงานน่ะ1 ปีเนี่ยคุณมีอะไรที่มันเคืองใจกันหรือรู้สึกว่ากูไม่ชอบอีนี่กูไม่ชอบบักนี่กูไม่ชอบไอ้นั่น วันนี้เราจะให้เปิดใจคุยกัน
งั้นเดี๋ยวช่วงคุยผมออกไปข้างนอกนะ
ไม่ได้
ไม่เกรงใจไม่ได้
ไม่ใช่มันเป็นการเปิดใจอยู่แล้วนี่ก็จะเปิดใจพระเอกเหมือนกัน ในนั้นก็จะมีเปิดใจพระเอกเปิดใจน้องเบนซ์ เหมือนกัน ว่าแบบที่ได้มาอยู่ตรงนี้ที่ได้มาทำงานร่วมกันอย่างเงี้ย เราจะคุยกันวันนี้นะทุกคนจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งไม่ใช่แค่เขาซื้อบัตรเข้ามาแล้วมาดูคอนเสิร์ตร้องเพลงไม่ใช่วันนี้คือจะเป็น feel แบบ folk song แล้วเราจะมีเพลง ที่เราซ้อมๆกันไว้แล้วก็จะร้องแบบเป็น feel แบบกีตาร์
หรอ อ๋อ
ก็ที่ซ้อมกันมา
หมอทุกคนแกล้ง
แต่ชอบอำอ่ะก็บอกไปแล้วอ่ะ ชอบแกล้งเขา
มองข้ามมาไม่เกียจอ่าน แต่เอามันดูนี่เอาเปิด
บล็อกออกไปรำคาญเดี๋ยวไม่สนุก บล็อกผู้ชายนะคะขอบล็อกคนนี้นะคะ ไม่รู้เลย
เออตามนี้ตามนี้ตามนี้ไม่ใช่มัน
เอาแคปไปก่อน
อ่ะ
โอเค บล็อกไปก่อนเนาะลบออกแล้วก็ลบเนาะเพราะว่า ไม่อยาก อันนี้ เดี๋ยวนะ
ลบไปยัง
ไม่ต้องไปให้ค่าเนาะเราพูดสิ่งดีๆนะคะทุกคน
แล้วลุงคนนี้นะเห็นบ่อยมากปล่อยเขาสงสารเขาเขาอยู่ สมุทรสาครทำงานอยู่รถนิสสันอันนี้รู้แล้วลุงคนนี้ ลุงทำงานโอ้โหลุงขอบคุณลุงนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์แต่ขออนุญาตบล็อกนะครับลุงครับผมไม่พูดละ เพราะว่าอยากให้มันสร้างสรรค์นะไม่น่ารักเลย
ไปผ่านไม่ต้องพูดถึง ก็เหมือนขี้หมากองหนึ่งอ่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับวันนี้ วันนี้เราจะมี หลายๆอย่างที่นางเอกพูดนะครับแล้วก็หลักๆเลย มีอะไรผมว่าคนเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่
แม่มาเปิดใครก็ตามที่แบบอยากคุยกันอยากเปิดใจคุยอะไรอย่างเงี้ยคือวันนี้คือเป็นวันที่ ผู้คนปล่อยผี เปิดใจปล่อยผีแล้วแบบอยากเคลียร์อยากคุยเนี่ย คุยกันในวันนี้ ในกลุ่มวันนี้นะคะรับเชิญก็จะมีน้องแคมปัส มีน้องแอนแอนก็คือแฝดของน้องแนนแล้วก็มีน้องไมค์น้องไมค์รถแห่นะคะ แล้วก็จะมีทีม นักดนตรีนักร้องของน้องแคมปัสซึ่งน้องก็ ยินดีแล้วก็ดีใจที่ได้มาแบบพบปะเจอกัน ซึ่งแต่ก่อนน้องก็อยู่ตรงนี้ FC แม่ๆนะคะก็เห็นแบบเตรียมอะไรอะไรให้น้องน่ารักมากนะคะดีมากๆเลยคือนานๆทีเรามาเจอกัน และวันนี้ การแต่งตัวตรีมเราก็จะเป็นวินเทจ สบายๆแคมปิ้งปิ้งย่างอาหารก็จะมี ง่ายๆค่ะปิ้งย่างก็จะมี หมูย่าง ลูกชิ้นปิ้งอีหยังแน่แบบตามบ้านๆเท่านะคะ กินง่ายๆแต่หลักๆก็จะมีข้าวนะคะมีข้าวมีอะไรไผ่มักกินข้าวก็กินไผ่มักแบบประเภทกับแกล้มมาเสียก็กินย่างบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ย
ครับบอกน้องอยากเห็นรถไฟน้องเบนซ์ <laughs> น้องเบนซ์น้องเบนซ์
รถไฟเหรอ
ไม่ทุกคนไม่หรอก
วันที่17ก็ซื้อบัตรแล้ว17ซื้อบัตรนะคะทุกคนซื้อเมื่อวานดูได้ไหม
เขาบอกน้องเบนซ์เป็นไงบ้างวันนี้
ดูได้ค่ะเมื่อวานดูได้เลย
น้องไมค์มาบอกเป็นไงบ้าง
ว่าไง
มาน้องไมค์รถแห่มาวันนี้
อ๋อ ดีจ้ะ
โอ้ยได้ใส่เสื้อเหมือนกันด้วยไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่า
จ้ะ ผมไม่ใช่ผู้หญิงไงเขาเลยไม่อยากใส่เสื้อคู่ด้วย <laughs> เอาเลยแหละกูโยนให้แล้ว
อยากไปเตะบอลเนี่ยวันนี้ทำไมวันนี้เขาไม่มีจัดเตะบอลแบบขำๆอะไรอย่างงี้ไม่มีจริงๆนะต้องมีนะ ไม่ได้ออกกำลังกายจะเตะแล้ว20เดี๋ยวแต่ตะคริวกินอีก
ไหน3,800โอ้โห กดไลค์กดแชร์ค่ะทุกคน น้องปามาไหมคะน้องปาน่าจะ ไม่ได้มาหรือจะมาไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะว่า ก็ใครที่อยู่ใกล้ๆสมมติว่าอ่ะพระเอกเข้าสมทบ สมทบ ฉลากกลางวันเป็นน้ำหอม
จะถุงอยู่ไหนไม่รู้ถุงสีส้มอะ
เบนเป็นคนเก็บ แต่ว่าน้ำหอมอยู่ในกระเป๋าเก็บไว้แล้ว
ไม่ผมชอบไหมผมชอบน้ำหอม
น้ำหอม
ก็เลยแบบเอาน้ำหอมมาแต่บางคนถามว่าเอาแล้วให้ของขวัญอะไรนางเอก ผมให้ไปแล้วนะครับให้ไปแล้ว
อ๋อจะถามเหรอ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อคืออะไร ของขวัญพระเอกให้แล้วนะคะให้แล้ว
ใช่ ให้ไปแล้วครับ
แต่เรายังไม่มีอะไรให้เขาเลย
แค่กินข้าวฟรีที่บ้านโอเคครับ
เราไม่มีอะไรให้เขาเลยค่ะทุกคน
แล้วก็ส่วนวันที่17นะครับ17
บ้านรหัสน้ำ ซื้อตั๋วที่เพจดิเกเตอร์
สมุทร เพจเดิมครับเพจเดิมเลยสมุทรปราการนะครับน่าจะใช่
ใช่สมุทรปราการ
สมุทรปราการครับวันที่17ครับ
เตะบอลกันกี่โมง เตะบอลวันที่20อ่ะ
ทุกคนนะผมรู้ก่อนวันนี้ผมเตะแล้วเตะแบบสนุกสนุกอะไลฟ์สดสนุกสนุกผมคิดว่าคนชอบดูนะดีวันนี้ถ้าเวลามีคนตื่นอะผมชวนไปเตะบอลละ
ก็เนี่ย
ไม่รู้ว่าใครว่างเปล่าแต่คุยกับแฟนพี่มุงมิงไว้บ้างแล้ว
เหรอ มันมีสนามที่โรงเรียนเนี่ยไปเตะที่โรงเรียน <laughs> แต่ไม่รู้ว่าสนามมันจะดีไหม
ไม่มีสนามเลย search ดูหมดแล้ว
ที่ไหนยโส
ใช่ที่นกอะไรนะ
ไก่เรือลูกค้าเหรอ
ไกลเหรอ
เรือลูกค้าอยู่นี่
ใช่มีสนาม
ไม่ไกลไม่ไกล
อันนั้นสนามดีเลยนี่เดี๋ยวจะขับไปดู
ไม่ไกล ซื้อแล้วค่ะวันที่17ขอบคุณค่ะ
อ๋อมีเอาทุกคนครับถ้าใครไม่ได้ไปวันที่17นะครับซื้อกลุ่มปิดรอยนะครับวันที่17นะครับ17นี้เราไม่ได้ไปแค่2คนนะครับ เรามีทีมเราไปด้วย
ค่ะ
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เขาที่เดเด้แล้วก็มีแดนเซอร์ด้วย มีแดนเซอร์ด้วยนะครับ
รหัสน้ำเหรอแม่
ใช่ ทำไมกล้องมันเป็นเอียงๆอ่ะหรือว่ามันเป็นเพราะ ไอ้ขาตั้งกล้อง มันไม่เอียงไป
นี่นะอย่างนี้แหละ
เจ้าของไลฟ์เขาอยู่นี่
ฮะ
เจ้าของไลฟ์เขาอยู่นี่
ไม่เกี่ยว ใครรักก็ได้ ตั๋ววันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ตัววันนี้129 บาทค่ะ รีบเข้ากลุ่มเลยเดี๋ยวปักหมุดให้แล้วกัน
เรือไปได้ดูเมื่อคืนด้วย
เดี๋ยวคอมเมนต์ก่อน คอมเมนต์แล้วค่อยปักให้นะจ้ะ
พี่สาวฝากให้นะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อใช่ใช่เอาลิงก์ของวันนี้ปักเลย
อ๋อโอเค
อ๋อ
ปักแล้วปักแล้ว
ของวันนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว
ใช่ใช่ของวันนี้
ทุกคนครับใครที่จะชมของวันนี้นะครับวันนี้ ผมปักหมุดไว้ข้างล่างสามารถกดและทักไปหา แอดมินได้เลยนะครับด้านล่างนะครับทุกคนครับด้านล่างครับ
ร้องเพลงใหม่ๆบ้างร้องเพลงใหม่ๆร้องแน่นอนค่ะทุกคนแต่ว่าเราก็ ทยอยแกะไปทีละเพลงแต่เป็นวันที่17น่ะจะมีก็มีเพลงใหม่อย่างเช่นวันนั้นคนแบกรักอ่ะก็มีเพลงใหม่หยอดเข้ามา
ว่า
บ้าง
ทุกคนครับต้องบอกว่าบางเพลงกับเพลงคู่อะ นางเอกร้องได้แต่ซันร้องไม่ได้เพราะด้วยลิขสิทธิ์นะครับด้วยลิขสิทธิ์แล้วก็ตอนนี้เราแกะเพลงใหม่มาแล้วนะครับแกะเพลงใหม่แล้วแล้วเราก็อยากให้เพลงใหม่ของเราเนี่ยโชว์ด้วยนะครับเราพยายามแกะนะครับอาจจะล่าช้าหรืออะไรเพราะว่ามันมีงานด้วยเงี้ยคือเราก็อยากจะสร้างผลงานอะไรใหม่ๆไม่ใช่แบบเดิมๆเหมือนที่ผมเคยพูดครับว่า โชว์บนหมอลำซิ่งเนี่ยความเป็นหมอลำซิ่งอ่ะมันเป็นมาตรฐานคือการลำกลอนความเป็นอีสานชัดเจนแต่เราจะทำยังไงให้หมอลำซิ่งของแพรวพราวแสงทองเนี่ย ผมพูดได้แต่ผมก็ต้องมาคุยกับคนที่ทำด้วยทำโชว์คูเตอร์หรือหลายๆคนต้องมานั่งคุยกันให้มีความอะไรขึ้นเพลงแต่ทำดนตรีใหม่ ในเวอร์ชันของเราทำดนตรีใหม่เพลงคู่ แบบอาจจะโชว์ไปอย่างนี้ อาจจะเปิดตัวมาต่อไปแพรวพราวอาจจะเปิดตัวเป็นของตัวเองสักพักหนึ่งแบบมาเปลี่ยน เป็นอีกชุดหนึ่งแล้วร้องเพลงแบบ แพรวพราวไปร้องเพลงป๊อปอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราต้องมานั่งคุยกันแต่เรื่องแบบ ถ้ามันทำบนเวทีไม่ได้จริงๆเราต้องมาทำเป็นโชว์กลุ่มปิดหรือโชว์ cover ลง YouTube ลงFacebook ช่องทางต่างๆให้มันดูว่ามันมีอะไรแปลกใหม่ขึ้นถ้ามันไม่สามารถทำบนเวทีได้ทั้งหมดที่เราอธิบายไปแต่อย่างน้อยบนเวทีโชว์ของเราอะ ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ส่วนงานจ้างของเราสองคนตามผับตามงานต่างๆอันเนี้ยเรากำลังแกะเพลงใหม่ๆไปอยู่แล้วเราต้องค่อยๆเรียงแล้ว1 2 3 1เราจะมาแก้ไขการโชว์ของเราสองคนที่โดยที่ไม่ได้ออกแค่คู่แล้วซันไปยืนเฉยๆแล้วเต้นมาตลอดแบบเนี้ยมันก็จะเป็น เหมือนเรากินกับข้าวรสชาติเดิมไปตลอดแต่เราจะมาเปลี่ยนว่าการที่ออกไปคู่กับแพรวพราวแล้วเนี่ย mass อยู่แล้วแพรวพราวคนมาดูแพรวพราวแต่ซันจะทำยังไงให้รู้สึกว่า มันมีอะไรขึ้นหรือว่าซันอาจจะเข้าไปแล้วมาช่วงร้องเพลงคู่อีก มาเป็นอีกชุดหนึ่งที่มันแบบเป็นชุดหนังเลยไม่ต้องเป็นชุดเพชรแล้วซันเป็นสูทอย่างเงี้ยเราต้องมาเปลี่ยนแปลงแต่งตัวด้วย
แต่แฟนคลับอยากเห็น เราใส่ชุดลิเกบนเวทีลำซิ่งอยู่นะ
ก็นั่นแหละก็อาจจะเป็นชุดลิเกแต่อาจจะเป็นช่วงเปิดเป็นช่วงพอเปิดตัวเสร็จปุ๊บหรืออาจเป็นเพลงแรกเลยเปิดตัวอะไรเงี้ย
ใช่
เราก็ต้องมาดูว่าอันเนี้ยมันสามารถทำได้บนเวทีอยู่แล้วแต่ทั้งหมดที่พูดว่า นางเอกจะไปร้องเพลงป๊อปอะไรเงี้ยผมว่าอะไรพวกเนี้ยถ้ามันไม่สามารถทำบนเวทีหมอลำซิ่งได้ก็ต้องเป็นช่วงวาไรตี้เราอาจจะมาทำเป็นกลุ่มปิดแล้วทำเป็นเลยว่าชุดนั้นเป็นช่วงแบบช่วงเท่เลย เราจะไม่มีการแต่งชุดเพชรสำหรับนางเอกอาจจะเป็นกลุ่มปิด ต่อไปโชว์ตามผับอาจจะเป็นเพลงใหม่ๆแต่ดนตรีใหม่หรือโชว์ใหม่กับแดนเซอร์อะไรเงี้ยเราต้องค่อยๆค่อยๆไปอยากให้ทุกคนรอสนับสนุนนะครับ
ตอนนี้แพรวกำลังคุยกับผู้จัดงานในผับอยู่คุยเรื่องงานกันว่า detail งานในผับแต่ละรอบเนี่ยเราอยากให้มีความแปลกไปในแต่ละวันในแต่ละรอบในแต่ละครั้ง ซึ่งสมมติว่ารอบนี้เราอาจจะเป็นโปรเจกต์ลิเกพระเอกแต่งชุดลิเกเลยแพรวก็ใส่ชุดแบบ หมอลำลิเกไปเลย แต่สิ่งที่แพรวจะทำได้ก็คือมันต้องมีทีมเวิร์กอย่างเช่นทีมงานแพรวต้องไปด้วย แดนเซอร์นักร้องพิธีกรของแพรวตัวโจ๊กแพรวต้องไปด้วยแพรวถึงจะวาง step งานได้ อย่างเช่น backup คือต้องเป็น backup ที่ ที่ต้องพร้อมที่จะแบบ เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
แล้วก็ฝากทุกคนนะครับทุกคนต้องระวังด้วยนะครับตอนนี้หลากหลายอย่างบางคนเขา เห็นความเป็นเรา SP หรือว่ามีการไปเปรียบเทียบไปแข่งขันอะไรตรงเนี้ยที่มันจะมีอะไรทุกคนต้องระวังด้วยนะครับ ทุกคนปรารถนาดีกับเราในทุกช่องทางเราขอบคุณมากแต่ก็เราอยากทุกคนระวังด้วยนะครับ ดูกันให้ดีด้วยนะครับ
ต่อไป
ส่วนงานในที่เราจะเปลี่ยนแปลงในโชว์เนี่ยก็เหมือนที่ซันพูดครับเราต้องมานั่งคุยด้วยซันจะพูดอย่างเดียวแล้วไปทำมันก็ไม่ได้ พอซันพูดไปไม่เหมือนที่ซันพูดเลยอะไรเงี้ย มันอาจจะมาทำกลุ่มปิดได้ทำโชว์ได้เดี๋ยวเราต้องมาวางเรียงลำดับกันแต่ มันเปลี่ยนแปลงแน่นอนทุกคน นะครับ
แล้วก็ เดี๋ยวนะ มี FC ท่านหนึ่งเขาบอกอยู่เริงนกทาตั้งแต่น้องซันเข้ามาเขาบอกเขาซื้อตั๋วทุกรอบเลย อ๋อนี่ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่เขาอยู่ที่นี่แหละอยู่เริงนกทาปกติก็ดูแพรวอยู่แล้วแหละแต่ไม่เคยซื้อตั๋วไม่เคยเข้ามาในกลุ่มปิด
ขอบคุณมากครับ
แต่พอแบบเห็นน้องซันเข้ามาแล้วเขาก็แบบเข้ามาในกลุ่มทุกรอบเลยตั้งแต่น้องเข้ามา EP แรก พระเอกซื้ออะไรให้ มีการถาม นั่นแหละค่ะก็ตามนั้นแหละพี่ดาว ไม่ใช่ดาวไม่ใช่ดาวน่ะแบบจอบดีเนาะ ก็เป็น คุณค่าทางจิตใจ
ผมว่าการซื้อของให้มูลค่ามันอยู่ที่กำลังในสิ่งที่เราจะซื้อด้วยเรื่องมูลค่าผมว่าไม่จำเป็นแค่เรารู้สึกว่าเราอยากซื้อให้เขาแค่ขนมแค่นั้นก็โอเคแล้วแต่บางอย่างรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยดีมันดูดีผมเป็นคนที่ถ้าเหมือนซื้อให้กับครอบครัวกับพ่อแม่ให้เงินเนี่ยผมจะให้เงินเลยแต่บางอย่างถ้าไปเดินดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่แพงเกินที่เราจะซื้อเฮ้ยเรามีกำลังตรงนี้ผมจะซื้อผมไม่มองว่ามันแพงหรือว่ามันไม่แพงของคุณค่าคนอะ แค่ซื้อน้ำขวดหนึ่งมายื่นให้เนี่ยซื้อให้เนี่ยมันคือน้ำใจของคนแล้ว นะครับหรือไม่แค่ สวัสดีปีใหม่นะไม่มีของเลยเนี่ยมันคือสิ่งสำคัญแล้วคือการทักทายกันอย่างน้อยก็ ปีใหม่ใหม่ๆนะครับแล้วก็มีอะไรแลกเปลี่ยนกันสวัสดีปีใหม่ก็โอเคแล้วเรื่องของมันเป็นสิ่งนอกกายที่แล้วแต่บุคคลแค่นั้นเองแต่ผมก็คือให้นางเอกแล้วพูดอ้อมแล้วก็มาจบที่ตรงนี้นะครับ
ใช่แล้ว ก็ ที่ลงในไอจีนั่นแหละที่แบบคนสงสัยว่าแต่บอกว่าขอบคุณนะ
อ๋อ
เราขอบลงในไอจีไม่ลงในหน้าเพจหน้าเฟซ
ไม่เห็นเลยในจี
ก็แบบลงแค่แบบขอบคุณนะ แล้วก็มีแฟนคลับเขาไปแบบสงสัยว่า ใครนะอะไรเงี้ย คือบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องมาแบบ อวดหรือว่าประกาศแต่คือมันก็เป็นคุณค่าทางจิตใจที่แบบ ที่พระเอกซื้อให้เป็นของขวัญ ปีแรกชิ้นแรกนะคะที่ซื้อให้ก็ นั่นแหละในนั้นแหละใน IG แล้วก็จะไปตาม IG กัน
แม่ลูกน้องซันเข้ามาแม่ซื้ออ๋อขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับแล้วถ้าวันไหนที่ซันมีงานลิเกแล้วซันไม่ได้มาทุกคนก็เข้าไปซื้อเหมือนเดิมเลยเด้อเหมือนเดิมเลย
ไหนไหนสวยไหมแม่ ไม่บอกเนาะให้ดูแค่นั้นแหละเนาะเดี๋ยวตามมาก่อน อยากกินกาแฟจังเลย
ก็กินไปแล้วแก้วหนึ่งอะ
อยากกินกาแฟ
มันรู้สั่งไหม
อยากไปเตะบอลมากเลยจะบอกใครอะไปเตะกับพี่เบนซ์หรือใครแล้วสองสามคนอะเผื่อมีคนอยากแบบอยากไปปะ
วินเนอร์ไง ไปบ้าง
ทักลงในกลุ่มให้หน่อยได้ปะ
เขาน่าจะพักผ่อนกัน
ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เผื่อมีคนที่กระตือรือร้นแบบเรา แบบกระตือรือร้นอยากตื่น
โอเค สนามเรือลูกค้าใช่ไหม
ใช่
แบกรักมานาน
จะไปเตะวันนี้เหรอ
มานานแสนนานเกิน
ไอ้ซันจะไปไม่ครับเตะคนเดียวได้
ตอนเย็นเรามีเพลงใหม่แต่ว่าขออ่านเนื้อร้องนะ ขออ่านเนื้อร้องอยากร้องแบบอยากแบบมีอะไรแบบพิเศษพิเศษในกลุ่มให้แฟนคลับได้ดูได้ชมได้ฟัง
ใช่เพลงนี้ปะ
เพลงอย่าง
คนที่จะบอกว่ารักใช่ปะอ๋อเพลงนี้
เออใช่
แหมก็เออใช่ก็
มีคนเอาลำโพงขึ้นมาส่งไหมจ๊ะ
อย่าบอกนะจะร้องเพลงอ่ะ
เอากับจะซ้อมเผื่อซ้อม เอาอะไร เอาอะไรไหมจะสั่ง ของที่คาเฟ่
ไม่เอาดีกว่าครับเกรงใจ
เอาดีๆ
กินอเมซอนครับ
โอ้ย
กินชาใครเคยกินชาพยอม <laughs> เป็นถุงใหญ่ๆ
ก้อยเอาอะไร
ไม่เอา
แต่เขาทำโกโก้อร่อยนะที่เนี่ย
ชาเขียวนะอร่อย ชาเขียวที่นี่อร่อย
ไม่กินข้าว